กราบขอบพระคุณบริษัทซันโค๊ท ที่ได้ให้เกียรติเยี่ยมชม และร่วมพูดคุยกับบริษัท Dimet Siam จำกัด มหาชน และ Dimet Paint จำกัด ในทิศทางของผลิตภัณฑ์ และการให้บริการในอนาคต บริษัทไดเมทมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืน พร้อมกับการสร้างประโยชน์สู่สังคมไทย โดยการร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันความสุข กับคืนชุมชนในทุกๆขั้นตอนของการปฏิบัติงาน ซึ่งได้ใส่ใจถึงคุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม พร้อมบริษัทเชื่อเสมอว่าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น ตลอดจนสังคมและสิ่งแวดล้อม จะทำให้เราเติบโตอย่างยั่งยืน สนใจสินค้า ผลิตภัณฑ์สี สามารถติดต่อได้ที่ 02-323-2800